สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮมเช่นเคยครับ เบิ่งป๋าเหลาจัดแหนบ เสริมแหนบครับ เพิ่นจิรับจ้างขนหินไปขายครับ
นี่นะ นั่น มันติดนี่นะ มือเตะเกิดมันติดลม
นี่ครับ
เออ เอา
จัดแหนบสูตร สูตรป๋าครับ
เออ
มันก็ นี่นะ สุดยอด
ใบตัดมาตัดนี่
ใบตัด
เฮ็ดบ่ได้มันสิไหม้ของกู มันก็ตีออกเพิ่นว่าไหน มันตีบินอยู่
เออ
ไง
ไปตีไปยังไงเจ้า
ตัดมันนี่นำแน่หยอง
ใส่ใบตัดมาตัด นี่ครับ
ตัด ผ้ามันนี่เลย ผ้า
เราติปลาต่อเองครับ ดำ ระบบ
มันขี้ไล่
ยิงดำ ดำน้อยป๋า
เบา
นี่แหละครับ ขนหินไปขายครับ
ว่า ประตูเจียวมาเกินแล้ว
โอ้ ถล่มเลย
มีของป้านี่ เอาตัวตรงแล้วนะ
ถอดก่อน แต่มันถึกลายเลย
อะไรก็มีน้ำตาลนั่นเนี่ยล่ะ
ใบมันอยู่ไสวะ
นี่คือการ
ไปเอาอีกอันนึง
เดี๋ยว
ให้อีกอันนึงก็
เป็นหยัง
มันมีตัวบังกันอยู่นะ
มันมีเนี่ยบัง มันยัน
บ่ บ่หยัง อะไรปาดค่อยๆ บ่เป็นหยัง เออ ปาดนี่ติแม่แน่ ปาดนั้นเดินหน้า นี่คือการต่อนั่นนี่
ดูครับ
ต่อ
สูตรป๋าครับ ต่อสะดือ บ่แม่นสะดือคนนะครับ สะดือรถ เฮ็ดได้ซุอย่างครับ แปลงดี ก็แม่นแต่ป๋านี่แหละ
แปลง
แปลงซุอย่าง
แปลงบ่ได้อย่างเดียวแปลง
เบิ่งครับ กองอาญะอยู่ ขนหินมื้อนั้นสี่เที่ยวครับ หักเบิดเลย เพิ่น อันนี้ใส่ให้เขาหลายโพด
จัดหนักจัดเต็ม
ใส่ไปคันนี้ว่าแม่นสิ
ใส่อยู่นะเฮา
3-4 ตันเลยครับ มื้อนั้น
เออ นั่นแหละ
เออ ค่อยๆ ฮะละ นั่นแหละ ค่อยๆ ไป ค่อยกินไปเรื่อยๆ นี่ครับ คันหน่อยๆ มีสองคันนะครับนี่ เขาบ่ใส่แต่ว่าป๋าใส่ครับ ซื้อมาทีเดียวสองคัน สามคัน
ได้ขาวอยู่เนี่ย
มีอีกเส้นหนึ่งม้วนเก็บแล้วบ่
บางทีสายนั่นไม่ได้สายหมดอ่อน
เออ น่ะ สายขาวนั่น
เอา ดึงไปมา ได้แล้ว ได้แล้วนี่ ไปต่อแล้ว
เอาเท่าไหร่
103 นี่แหละ
110
เออ 110 เออ เดี๋ยว อีกหน่อยนะ
ต่อสะดือครับ
เดี๋ยวกันตัดต่อเฮา บ่ มันอยากบ่ได้กิน
แปลงสู่อย่างครับ อันใดบ่ได้ตัดเชื่อมต่อ โอ้โห นี่แหละ จะเริ่มรื้อแล้วครับ รถ ถอดช่วงล่างแล้วครับ นี่ป๋าเพิ่นใส่แหนบครับ มันหัก นี่ครับ คันนี้แหละ ใส่แหนบไว้บรรทุก ขนหิน ขนทราย ขนข้าว เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ เบิดมื้อก๊อบก๊อบแป๊บแป๊บ
บ่เห็นหงเลยนะ
จะต่อจากคันจั่งใดบัดนี้
ฮะ
เกี่ยวมันอยู่ทางใดบัดนี้ ไฟแย่งก็ยองเด้อ จุ๊บจุ๊บ
เราอันที่จับแยกเลยนะ แล้วก็เกี่ยว
โอ้ เกือบหลุดมือเลย โอ้ย นี่ครับ อยู่กับป๋า เฮ็ดๆ นั่งๆ ครับ ฮะ เออ ครก น้ำครก
บ่าวเฮ็ดหยัง บ่าว ไม่ต้องพูด
ครับ น้ำ ยามเว็นนอนครับ เฮ็ดยามมื้อแลง
บ่ พวกนั้นที่น้องนี่ก็จะบอก เออ นั่นมันบ่ตายนั่นนะ เอาล่ะ กดลงกินในไปทันทีเลย แหม จะไปเฮ็ดมันได้หรอ บ่ เออ เรื่องนี้จะว่าที่แน่นั่น เออ ค่อยๆ กินลงตรงนี้แหละ บ่ต้องลากไปไกล เดี๋ยวกินอีก
โอ้ ตาย
มันก็
สูบยา บ่แล้วมืออาจารย์เลยครับ ป๋าต้องลงมือเอง
โอ้โห ตัดเอาพวกพี่แล้วพี่ขาดเนี่ย
ลูกมันเข้ามาว่าลูกหนีเลย
ยังว่า
เราบ่กดมากับปล่อยมันกินเด้อ
บ่ ก็ว่าจะมันตรงนะ เก็บเอา เอาตัวนั้นมา
นี่ตัด
พอทุกอัน โอ้ บ่คือเราวางไว้แล้วไปเอาตัวเกียร์มากูก่อน บ่คือดอก
ผ่านเลย
เกียร์มันแตกที่ตาม
ตัวใบเจียไหม
ใบเจียอยู่พุ่นเลย เก็บเขาหมดเลย
เฮ้ย มันคือขาวๆ นะ มันรวดเร็วน่ากิน
จักแล้ว
บ่น่าเนาะ
อ๋อ เขาเจ้าเจียว
บ่
รวดเร็วเนี่ย
มันออกเนาะ
ต้องได้ลงมือเองครับ บ่ซั่นบ่แล้ว สองคัน คันนี้บ่ทันได้เฮ็ดดำครับ แต่ว่าก็มีแผนว่าจะเฮ็ดอยู่ หาอุปกรณ์ครับ รอว่าง แต่ว่าเฮ็ดคันนี้ก่อนครับ ใส่แหนบ แหนบหักสองข้างเลยครับ
เอาค้อนมาค้อนนะ
ค้อน ค้อน ค้อน
โอ้ ค้อน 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 ค้อน
เป็นไงเกาะ
โอ้ย ก็มึงเร็วโพดเนาะ บ่ว่า โอ้
แต่คนนี้จะน้อยกับโบ แต่ถือนะ
ครบยังเนี่ย
บ่ผ่านเลยเนาะหยอง
ครบห้าบ่นี่ จะหาหกซ้ำกันบ่
หก หกอยู่ แต่มันสั่น
หกซ้ำกัน
หกบ่หยอง
หก
เออ
หนึ่ง สอง
แต่ว่าอีกตัวนั้นสิได้
สูตรไผสูตรมันนะครับนี่
มันบ่ได้เอาทางไหนมาทางพี้คืนหมดเนาะ
ลองมึง
ทางไหนคือ
ทางนี้มีอันสั้นเนาะ เดี๋ยว ตัวนั้นอันยาว อันสั้นอยู่นี่
เออ
มันก็บ่เป็นกันแน่เนาะ
แหนบแตง แหนบแตง
แตง ต่อสะดือ
สะดือกับต่อเอ้ย
บ่ต้องซื้อใหม่ เอาซื้อของเก่าน่ะ
แต่รับปลาบ่มีดอก ของใหม่
ไอ้บ่าว
โอ้ย
แนวเฮ็ดบ่เฮ็ดบักพากนี่
แทงใส่ปิ้นเลย
นอนเบิดมื้อ ตื่นขึ้น โอ้ย
VIP เข้าใจบ่
ติดเครื่องกันอย่างแห้งหนักเลย
เจออยู่ เพิ่นตื่นแล้ว เพิ่นทำท่าดิ เพิ่นได้ว่า เบิ่งเครื่อง
มันบ่ได้บิด มันก็คือ
กูก็บ่แบ่งเหล้ากันเลยนะ แค่เราบอกมึงก็บ่ยอม
ไม่กินดิ
ตั้งถามเด้ เหล้าก็ มึงว่ากูอยากบ่เป็นมันว่าเนี่ย